น่ารักอ่ะ พี่เขาน่ารักอ่ะจากกรุงเทพ
ง่ายดี
สองคนเนาะง่ายๆน่ารักน่ารัก
อาจารย์ทำได้
ฮะ
อาจารย์ทำได้
บ้านไป เฮ้ยเอาบ้านไป
ไม่ได้ว่าใครรู้
อย่าลง
กูไม่บ้านไปดิมึงไม่ต้องบ้านไปดิ
อาจารย์ว่ารู้ไหมพี่เดีย พี่เดียพูดใจนะอาจารย์แอบพูดอะไรให้ฟังอยู่ ว่าเบียร์เนี่ยเมื่อก่อนสวย อยู่นี่รู้ไหม
ทริปนี้ก็ มาที่เดิมครับทริปประหยัดประหยัดก็เติมน้ำมันมา1,000แล้วก็ของกินก็เตรียมจากบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็นปิ่นโตข้าว ก็จะมีกลับที่บ้านนะครับแกงส้มปลาอะไรเงี้ยปลาเค็ม แล้วข้าวสวยเตรียมมาเลยไม่ต้องมาทำครับ เอาให้กินเย็นนอนเสร็จเช้าก็กลับไปทำงานต่อครับ ก็เอาแบบง่ายๆครับ ได้ครับผม ก็แบบง่ายๆครับ มาเหมือนมานอน หาที่กินข้าวเช้าก็ไปทำงานต่อ ก็เสบียงเราเตรียมจากบ้านเลย ก็กาแฟก็เตรียมมาจากบ้านเหมือนกันครับเครื่องดื่มอะไรก็เตรียมมา นี่ครับ ถ้าบ่ายๆมันก็ยังร้อนหน่อยเนาะเดี๋ยวช่วงเย็นสัก 4-5 โมงอ่ะจะเย็นแล้วครับ วันนี้ก็เงียบๆอยู่ธรรมดาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโหเยอะมากอย่างว่าธรรมดา อาทิตย์ที่แล้วเขา มีคอนเสิร์ต ที่นี่จัดคอนเสิร์ตบ่อยครับ เอ้า ลืมเลยเปิดท้ายเดี๋ยวเราก็จะเปิดท้ายนี่ครับก็จอดที่เดิมเลย เหมือนคราวที่แล้วเลย ไปดูตรงนู้นนะที่มันเทครับเอียงมากก็เลยไม่จอดดีกว่ามาจอดตรงนี้ดีกว่า ก็จะมีร่มครับ แล้วตรงนี้จะเป็นชิงช้าทางเข้าเลย เมนูเย็นนี้ครับก็จะเป็นส้มตำครับ ซื้อ สำเร็จมา เอ้ยไม่ซื้อสำเร็จซื้อแบบ
เตรียมเครื่อง
เขาเตรียมเครื่องไว้ให้ครับ เป็นถุงๆแล้วก็เราก็มาตำกินเอง วันนี้ก็เชฟก็กำลัง ตำให้กินอยู่นะครับผม ของเราเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องครัวครบครันครับ
แต่ไม่อยากเอาออกขี้เกียจ
แต่อยู่ที่ว่าจะ
วันนี้ไม่ได้เอา
ทำหรือไม่ทำถ้าขี้เกียจก็อย่างวันนี้ขี้เกียจตั้ง อะไร
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะไฟก็ขี้เกียจตั้งเตาแก๊สอะไรก็ กินกับข้าวสวยเลยแล้วกันครับ วันนี้อยากเปลี่ยนเมนูมั่งส้มตำ นี่ครับ อยากเปลี่ยนเมนูไปแบบแซ่บๆครับแล้วก็ซื้อมาเป็นถุงๆที่เขาเตรียมมาให้ถุงละ
20
20 บาทครับ แล้วก็
มีครบปูเปอร์
มีครบเลย มี พริกมะละกอ มะเขือเทศ มะนาวถั่วฝักยาวอะไร
ยาวปู
ปูมีครบหมดครับ ก็อยู่ที่เราจะดัดแปลงใส่อะไรมั่งอะไรมั่งเรามีถั่วเดี๋ยวเราใส่ถั่วด้วย ก็
ประกอบด้วย
มีประกอบด้วย ก็มากินเอาบรรยากาศครับ มานอนนอกบ้าน นี่ครับบรรยากาศแบบ ที่นี่เรามาติดต่อกัน2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่ามันที่นี่มันเงียบดีสงบดี
2 3 2
ถ้ามาติดต่อ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ติดต่อเลย มันเงียบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นไม้มันเยอะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยโดนแดดก็หลบแดดขยื่นได้แบบว่า มันแล้วก็อย่างไม่ต้องรีบตื่นครับ มันนอนได้แบบ ยาวๆเลย ถ้าที่อื่นแล้วแบบเหมือนแบบต้อง รีบตื่นมาเก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน เพราะว่า สัก2 โมงนี่ก็ ไม่ถึง2 โมงดีก็แดดเปรี้ยงแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าร้อนเนาะ ร้อน หูดับตับไหม้เหมือนกัน
เข้าหน้า ร้อนขนาดอยู่ในร่มยังร้อนเลยวันนี้
แล้วก็วันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นครับ เติมน้ำมาเต็มจัดนี่ครับ นี่ ไหลออกข้างเลยครับ นี่ เพราะว่า เติมมาเต็มธรรมดามันจะ แค่ตัวตัดนี่ไปเติมตรงปากถังอีก ก็ล้นขอบมาเลย ไหลออก มาจอดที่เอียงก็ไหลข้างมาเลย ก็ตอนนี้ก็เปิดลม พัดลมไล่อากาศอยู่ ดูในห้องน้ำ นี่ครับก็ยังไม่ได้ปูที่นอน นี่กำลังใส่ปูแล้ว ใส่ปูใส่ปู วันนี้กินแซ่บๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับผม ถั่วไปแล้วแล้วเดี๋ยวไปใส่โรยหน้าอีกทีครับ เห็นไหมน้ำลายแตกไหม แล้วก็มาใส่เส้นครับ ยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันครับ นี่ใส่ให้หมดไปเลย ง่ายๆเดี๋ยว แซ่บๆครับ นี่ ขูดยัน วันนี้บอกเลยว่าแซ่บครับผม
ทำเองไม่ต้องใส่อะไรมาก มะนาวน้ำตาล
ถูก เสร็จเรียบร้อย
น้ำปลา
แค่นี้ก็แซ่บแค่นัวแล้วครับ
ไป
โชว์หน่อยครับยืนโชว์หน่อย
เหงื่อแตกพลั่ก
นี่คืออะไรภาค
ยังไม่เสร็จ
กรอบโรยหน้าครับสูตรสำเร็จเรามื้อเย็นครับ ว้าว ครับนี่โรยด้วยกากหมูครับ
<laughs>
ต้องกินยา มันร้อนกินน้ำแบบ
ทิ้งเลย
ทิ้งหมด ไก่
มันเยอะอยู่นะ
มันก็เหลือครึ่งตอนประมาณ
ก็มาดาม ถุงนึงมันกินสองมื้อ
ลองไหม
เราก็เข้ามานอนสักพักนึง เข้ามานอนสักพักใหญ่ๆแล้วเพราะว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในเลย ข้างนอกเพี้ยมันเยอะเข้ามาตั้งแต่2 ทุ่มมั้งหรือทุ่มกว่าๆแหละเข้ามา
ทุ่มกว่า
ข้างนอกเพี้ยมันเยอะก็เลยมันกัดเจ็บก็เลยเข้ามานอนเล่นข้างในเปิดแอร์ก็เปิดแอร์ตั้งแต่ ทีว่า2 ทุ่มอ่ะอาบน้ำท่าเสร็จนี่ก็3 ทุ่มแล้ว นอนมานอนเล่นสักพักหนึ่งก็จะนอนแล้ววันนี้ง่วงๆด้วย เมื่อเย็นก็แอบโกน
<laughs>
นอน
นักท่องเที่ยวแตกตื่นครับ
โอเควันนี้เราก็นอนอยู่ที่เดิมสวนป่านันทนาการเขาอีโต้ เพราะไม่รู้จะไปไหนพรุ่งนี้มีงาน ตอนสายๆก็อยู่ใกล้ๆเอา คืนนี้ก็นอนแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม เช้านี้ก็ ตื่นมาแล้วครับ ประมาณ 2:30ได้แล้วมั้ง ก็อาบน้ำอาบท่าครับยังไม่ได้ออกไป ก็ เดี๋ยวเก็บที่นอน แล้วก็เดี๋ยวออกไปเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับไปบ้างครับ วันนี้ก็ มีงานอีก ลูกค้านัด ก็เดี๋ยวไป เก็บเอกสารลูกค้าก่อนครับผมก็ เช้านี้ก็สบายๆครับผมเมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีครับเงียบ สบายดีครับ เมื่อคืนเข้ามาตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มอะครับ เพราะว่าเพลี้ยมันเยอะไม่ไหวเยอะมาก ก็เลยเข้ามานอนเล่นในนี้แล้วก็หลับไปเลยก็แบตเตอรี่ของเรา ก็จะอยู่ที่ 75 เพราะว่า อากาศมันเย็นอยู่ ก็เปิดอยู่แค่นี้ครับก็เท่าไหร่ละก็ตีไปสัก 12-13 ชั่วโมงละ โอเคครับก็เดี๋ยว เก็บข้าวเก็บของเสร็จก็เดี๋ยว กลับแล้วครับ ก็ทริปหน้าต่อไปอะไรไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปไหนมาไหน
อาทิตย์หน้าพัก
อาจจะพักครับที่หน้า
ไม่อาจเราต้องพักหาหมอ
<laughs> อ๋อใช่ใช่หมอนัดโอเคเดี๋ยว เก็บของครับ ใช่ครับผมอาบน้ำท่าเสร็จแล้วเราก็ ไปเก็บ ข้าวเก็บของกัน เตรียมตัวกลับ กันครับ เช้านี้อากาศก็แบบว่า กำลังสดชื่นเลย เขาเก็บของกลับกันหมดแล้ว <laughs> 9 โมงแล้ว
9 โมงเพิ่งออก
9 โมงเพิ่งออกมานี่ครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของกันก่อนครับนี่ครับ ก็เขาก็เก็บกันหมดแล้วเหลือเราเนี่ยยังไม่ได้เก็บ
ตื่น8 โมงแล้ว
<laughs> อากาศมันดีครับที่เนี่ยครับเนี่ยครับมันจะไม่มี ตื่นมาแบบไม่ต้องรีบครับถ้าโซนนี้นะโซนนี้ยาวเลยครับเนี่ย ยาวไปนู่นเลยครับ มันจะไม่โดนแดดครับเนี่ยครับ จะมีแนวต้นไม้ ไม่ต้องรีบร้อนครับ โอเคเดี๋ยว มาเก็บของกลับบ้านครับ เดี๋ยวพาไปกิน ข้าวหมกไก่ครับ สูตรทางใต้เลยครับอร่อยแน่นอน
สวย สวยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวคนเราหัวเป็นใหญ่ คน อ๋อนี่ดู รถตู้อ๋อตู้เล็กเองเขานอนข้างบนด้วย แล้วก็ผมก็มีไฮโซ แล้วก็นี่ ร่วงมา
จับไว้จับแม่ไว้จับแม่ไว้
โอเค เลยทิ้งตัวได้เลย อะไร
เข้าไม่มาแล้วก็ต้องขี่ออกว่า
ไม่ใช่ได้ยินว่าเฮ้ย มีกล้องด้วย